And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บทองนะครับ ไม่มีแพ็คมาให้เปิดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคลิป Matchday มาให้รับชมกันบ่อยหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ มาดูอีก ID แล้วกันครับ ID นี้ก็ต้องเก็บเหมือนกัน มิลานจัดมา มิลานจัดมา ID นี้ผมมีบูโน่นะครับบูโน่ร่าง 98 นะครับ เพราะฉะนั้นขยับเบคแฮมลงมาเล่นเป็น DMF ได้นะครับอ่ะเจอมิลานแต่ใช้ไคเวิร์ดนะครับเป็นหน้าเป้า
Days of the footballing calendar, and it has
มา เต็ม ที่สนุกพอสกอร์ที่
added to a really jovial, happy mood in the stands,
หลังครับแต่เป้าหมายเราก็ อยากจะเล่น
helping to raise the level of sound by
ร้อยทอง 2 นัดเหมือน เดิมนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
more than a few decibels.
นะ
Shirt sleeve order, very much the dress code.
ใส่เต็มที่ไปก่อนครับ บางทีมันก็เล่นไม่ได้ดังใจ มันก็หงุดหงิดบ้างเป็นเรื่อง ธรรมดานะครับแต่
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
อีกมุมนึง ก็คิดข ำๆไปนะครับ ช่วงท้ายภาคแล้วอย่าไปซีเรียสอะไรมากนะ
It really does have a very special feel to it.
ranking เกิ้งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวก็ reset
We have already started here.
เล่นเก็บทองให้ครบก็พอครับผม พยายามรักษา ranking ไว้ไม่ให้ต่ำกว่า
We've seen many free role players that have graced the game, but Ruud Gullit is amongst the elite.
900 แค่ นั้นแหละครับ ถ้าต่ำกว่า 900 คุณจะ ได้ทองไม่ครบ 100 นะครับ ต่อ matchday 1 รอบนะฮะ
Nobody would argue with that, Jim, but what do you identify as
เป็นบอลของเรานะครับ ไป
special in him? Well, so physically powerful and intimidating, and I think his athleticism
แรดฟอร์ด ฟอร์รัน หาตัว ฝาก ชิปแล้ว run แล้วยิง
helps him get through a fierce amount of work.
แรง ไปอ่ะ
Quite like him in the modern era. Agreed.
นาบาสเหรอ
It's been intercepted, and that will come to nothing.
เก็บเก็บเก็บอย่า วิ่งชนกันเอง อย่าวิ่งชนกันเอง ฉลาดหน่อยฉลาดหน่อยไปสวยบูโน่
Bruno Fernandes.
บูโน่ให้ตรงนี้ฟอรันดีดตามน้ำ 1-0
Oh, shooting chance! Goal! Manchester United!
ขึ้นนำก่อนได้เปรียบนะ
Relief, finally!
ขึ้นนำก่อน
Manchester United are really pouncing on any stray passes in midfield.
กดดันน้อย กว่าหรือ เปล่า
We're talking seconds from interception to the back of the net.
<laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็อยากจะนำ ก่อนทุก แมตช์นะครับ
It's counter-attacking heaven.
ทำได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งเฮ้ยเหมือนจะสะดุดนิดนึงเอาลื่นๆเอาลื่นๆอีก
Milan didn't expect this, that's for sure.
เรื่องหนึ่งที่ห่วงก็คืออยากเจอ เกม ลื่นๆไปไหนแล้วไคเวิร์ดไปไหน
What can they do now?
จะเอ๋ ID นี้ผมใช้เป็นแม็กควายกับดินเลฟนะพอดีว่าผมมีดินเลฟที่เป็น feature ด้วยนะครับ
Hardly anything between the sides,
แต่แม็กควายนี่
and the score is 1-0.
ต้องตัวยืนเลย <laughs> ไปแล้วฟารันไม่ หลุด
Davis cuts it out.
สกินเนียสกินเนีย
Skriniar.
<laughs> ยัง
And it's Cristiano Ronaldo.
อ้าวดักได้สวยประคองประคองโซนนิ่งไป วิ่งนำทางกันหน่อยฉลับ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  ประคองไว้ประคองไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้อย่าพวดอย่าพวดลินเดเลิฟ
Beckham.
พวดไปแล้วหนึ่ง
Now it's Kluivert.
อ่ะฉลับกุลิต เก็บได้ไหมเก็บได้ไหมแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายยืนห่างครับ มาเมสซี่มาดวลกับเออร์วินมา <laughs> เสร็จเราไป
He wasn't very far from making something happen by himself.
มีบูโน่ซะอย่าง ไม่ต้องกลัวเรื่องสอดครับ
Lovely to see.
<laughs> ไม่ใช่สอดใส่เกือกนะ
Now it's Forlan.
แต่สอดหาช่องครับแรดฟอร์ด
Surely.
ยิงลูกนี้ประตูที่ 2
Try the shot! No mistake!
โอ้โหพร้อมใจกัน
And already they're looking to run away with it.
วิ่งหาช่อง วิ่งนำทางกันดี เหลือเกิน สวยงาม
That is about as cool as they come.
ลูกที่ 2 ตามมาแล้ว สบายใจขึ้นมาอีก 50%
He picked his spot expertly. Well, You know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
อย่าผ่อนอย่า ผ่อน เราต้องเต็ม ที่ทุกเม็ดเอาดักได้สวย
that was a good example. Great contact, and the keeper had very little chance.
บูโน่สวยมาก ออกซ้ายก่อนเบคแฮม ยัดเข้าไป
Manchester United take a 2-goal lead.
ข้างหน้าแรดฟอร์ดไม่ ถึงมาติดฟันไดฟันไดเหรอ
Things should be comfortable from here on in.
โยนเหรอโยนเหรอ โยนมีแม็กควายใช้โยนนี่
Well, at 1-0, this contest was still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
แม็กควายไม่กลัว เลย อย่าแทงทำชิ่งแล้ว กัน <laughs> วิ่งไม่ทัน
Winning belief one way and that losing feeling the other.
ทำชิ่งแล้ววิ่ง ไม่ทัน ใช้โยนเนี่ยไม่กลัว เลยแม็กควายสโคไป เอ้ยไม่ทันว่ะ
Oh, that's a waste.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครั้งหน้าเอาใหม่ครับคำขวัญนักกีฬาไทยไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่2 ปีหน้าเอาใหม่4 ปีหน้าเอาใหม่
And it's Forlan.
ฟอร์ลันไปแรดฟอร์ด
Rashford.
ให้ฟอร์ลันฟอร์ลันจับแล้วซัดลูกนี้
Forlan. It's Forlan!
คนเสา ยังเก็บได้อยู่ยังเก็บได้อยู่เออร์วินลองปั้นหน่อยโอ้โห ไม่ให้เออร์
He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
วินแจ้งเกิดบ้าง เลยครับระวังโดนสวนด้วย ไคเวิร์ดมาแล้วคริสเตียโนโรนัล โด
Chance to break.
ไปแล้วเบคแฮม ไอโรนัลโดชนดีลินเดเลิฟชน
He's picked him out. Cristiano Ronaldo.
แล้ววานพิซาก้า
He's left his man.
วานพิซาก้าแซนด์วิชไปเลยขนาบข้างไปทำได้ดีทำได้งามเฮ้ยอย่าส่งแบบนั้นอย่าส่งแบบนั้นอย่าส่งแบบนั้น
Wan-Bissaka demonstrating fabulous determination.
เพื่อนกำลัง วิ่งกลับตำแหน่งอย่าไปส่งแบบนั้นเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดประคองประคองสวยงามสวยงามบางเหลี่ยม
Just will not be beaten.
สวยงามครึ่งแรกเป็นของเราขออีกลูกได้ป่ะขออีกลูกได้ป่ะแรดฟอร์ดหมุน
Forward it goes.
อ้าวฟัน ได้
Loose ball.
ยังได้อยู่ครับเพสุดท้ายเป็นของเราเออร์วินไปแรดฟอร์ด
And here's Rashford.
เปิดมงเกมมิ่งโอ้โห ยังได้เตะมุม ครับทด 1 นาทีแต่อาจารย์ยังให้โอกาสต่อฮะตราบใดที่บอลยังไม่ตาย
Behind for a corner kick. This possibly the last play of the half.
เอาง่ายๆนะครับ Simplicity is the best Simplicity is the best กระโดดถีบมาเลยครับไอหัวแดงเพลิงโอ้
Has a All too easy.
โหไม่ต้องใช้สูตรอะไร
They are in danger of disappearing out of sight.
วัดดวงกันไปเลยลูกเตะมุม <laughs> อยากดูภาพช้าเหลือเกินช็อตเมื่อกี้โอ้กระโดดถีบหรือเปล่า
That is going to be the final action of the first half.
กระโดดถีบ แบบสะใจมาก โอ้
Well, there's plenty of
ยสวยงาม
with excitement.
แมตช์นี้เล่นดีเหลือเกินเอ้ยผมเล่นดี
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
หรือว่า จังหวะมันดีหรือว่ายัง ไงไม่รู้อะแต่ว่าขออีกหนึ่งลูกขออีกหนึ่งลูกแตะหลบเหลี่ยมแล้วยิงลูกนี้
Manchester United, they're in. Forlan! It's a goal!
ไอ้วันนี้เราเล่นดีว่ะ
Over the hills and far away!
ฟอร์ม แชมป์นี่ว่ะหรือเปล่า
No catching them now!
หรือจังหวะมันเป็นใจหรือยังไง
Oh, beautifully dispatched.
เฮ้ยฝีมือระดับนี้นะฮะไปแข่งบอลโลก
There was no reaching that.
ได้เลยนะเนี่ยผม อะ
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out.
<laughs> คุย โวแล้วคุยโว แหม
Never mind one.
เวลาเล่น ไม่ดีนี่ถ้าเป็น
There was real venom in the strike and
หงุดหงิดอ้าวก็เรื่องธรรมดาเล่นดีก็ต้องชื่นชมเล่นไม่ดีก็ต้องตำหนินิดนึงไปแรดฟอร์ดฟัน
clear composure in the placement. Manchester United totally rampant here.
ได้เหรอฟันได้อ้าว เฮ้ยไม่ฟาวเห
Van Dijk certainly had to make that count, and he did it with some authority too.
รอ อะไรวะ
Wonderful.
โดนทั้งบอลทั้งคนทำให้ฟาวอะนึกว่าจะได้จุดโทษเมื่อกี้นี่ไม่ใช่
And it's Kluivert.
auto slide นะเมื่อกี้เขากดตั้งใจเลยนะแต่ไม่ฟาวอะ
Now it's Cristiano Ronaldo.
ไม่เป็นไรเล่นต่อไปเล่นต่อไป
Kluivert.
จังหวะมันผ่านมาแล้วระวังเบคแฮมไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงไม่ให้ยิงวานบิสเอาคืนมา
Cristiano Ronaldo. It's Beckham.
วานบิสนี่ก็มีข่าวว่า จะถูกโละนะ ครับ
Tries to get it forward quickly.
Done very well to intervene.
<coughs> คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโยนไว้ก่อน
Gullit.
กุลิต ฉลับว่ะ ป้องกันไว้ป้องกันไว้อย่าโดนตีไข่แตกไข่เรา ยังไม่แตก
He's had a go!
ไข่เรายังไม่แตกบังเหลี่ยมไว้อย่าให้ปั่นไกล
No, it's wide. Milan are showing good urgency, but they have to place more emphasis on service into the box.
ฉลับเปล่าไม่ฉลับด้วย เอ๊ะไม่ฉลับ ทำไมยิงไกลยิงห่าง ไกลขนาดนั้น เราต้องบุกต่อเนื่องเราต้องทำเกมรุกต่อเนื่องครับ นำห่างและอย่าแผ่ว
Scholes.
ต่อบอลดีๆต่อบอลแม่นๆวิ่งหาช่องกันดีๆบูโน่ชิปคืนตรง
Bruno Fernandes
นี้แร
looks to thread it through.
ดฟอร์ดข้างในมีฟอร์ รัน
It's got through.
ดึงจังหวะนิดนึงเปิดเข้าไปโขกเต็ม
Massive leap! They've done it!
ๆโถมนิดนึงโหนนิดนึงนะแต่ก็ยังมงได้
Surely that completes the demolition. It hadn't occurred already.
แมตช์นี้ ทำไมเล่นดีเหลือเกินนะฟอร์มแชมป์นี่หว่า
Yeah, by the looks of it, there may be still more to come.
หรือว่า จังหวะมันดีหรือว่าจังหวะมัน
He's made it three.
เป็นใจก็ไม่
Quite a day at the office for him.
เชิงนะเราต้องเล่นดี ด้วย
Well, this has been an immense contribution from one player.
<laughs> แต่ จังหวะไหน
He's
เอ้ยระวัง อย่าชมอย่าชมชมแล้ว
together a play of an irresistible force today.
อันตราย ใครทำดีก็ทำต่อไปฮะใครทำไม่ดีก็แก้ไขแค่นั้นเอง
Manchester United tear their opponents apart once again.
สัจธรรม ชีวิต
They are utterly ruthless.
พูดอะไรเนี่ย ไปบูโน่ให้แรดฟ อร์ด
And here's Rashford.
แตะหลบสวยมากเลยแรดฟอร์ดยังไปต่อได้แล้วซัดเลยแล้วกันโอ้โหเข้าด้วยโอ้โห
It's Rashford! Oh, what a hit! What a hit!
อะไรก็ดูดีไปหมดเลยครับแมตช์นี้ โอ้สวยงามหมดจด
Sumptuous finish, an absolute joy!
แตะหลบมา2คน โอ้
A contest no more.
โอ้ perfect
It is nothing short of utter humiliation.
แมตช์นี้ perfect อย่ากดออกนะอย่ากดออกนะเล่นให้จบ เล่นให้จบบางทีมันก็ไม่ใช่จังหวะของ
Well, I think we've gone past humiliation now.
เราเนี่ยเหมือนเขาถอดใจแล้วหรือเปล่าครับ
This could be doing some real psychological damage.
แต่เรายังไม่ ถอดใจฮะเราต้องใส่เต็มที่ต่อเนื่องครับไปแรดฟอร์ดเบิ ร์นฟอร์รันวิ่ง
His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
แข่งวิ่งแข่ง เดวิสเหรอเดวิสเหรอ
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
ฉลับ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  ผมยัง ไม่ผ่อนนะ ผมยังไม่ผ่อนนะผมจะเอาประตูเพิ่มให้ ได้
There could be more on the way.
ลินเดเลิฟ คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกโยนแล้ว เราก็เหมือนกัน
Scholes.
ค่อยๆเคาะไปอย่า
Beckham.
เล่นแรงอย่าเล่นแรงปั่นไก่เป็นไงเลยเบคแคม
Has a go.
อย่าเล่นแรงอย่าเล่นแรง
And he couldn't keep it down.
นึกว่าจังหวะมันจะเป็นใจเนี่ยปั่นไกล
Well, he accepted the invitation to have a pop,
ครึ่งสนามเผื่อจะเข้า
and that defence was confident
เหลือ10 นาทีครับอย่ากดออกนะอย่ากดออกนะเล่นให้จบเล่นให้จบ
he wouldn't succeed.
เล่นให้จบ โรนัลโดมาโรนัลโดโอ้โรนัลโด ยิงไกลว่ะโรนัลโดยิงไกลใจเย็นใจเย็น
Belts one.
เขาอาจจะหงุดหงิดแล้วนะครับ
Wan-Bissaka.
ตรงกันข้ามกับเราตอนนี้เราอารมณ์ดี แต่เห็นพี่ก็อารมณ์ดีทุกแมตช์เหรอไม่ใช่อะไม่เสมอไปปั้นเบคแคมหน่อย
Bruno Fernandes, his creative best. He's set up two goals.
ปั้นเบคแคมหน่อยโอ้โห หัวบล็อกเต็มหน้า
Ball's come loose and the chase is on.
เลยฮะ เบคแคมอยู่ไหนเบคแคมขออีกทีหนึ่งดิโอ้โห
Beckham. Beckham!
เบาไปว่ะ จะเอาเบคแคมยิงซะหน่อย เหลืออีก2 นาที ดัก
It's Kluivert.
เอ้ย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 หลุดเปล่าหลุดเปล่า วานบิซาก้าหุบ
Pinged one through here.
มาหุบมาหุบมาโอ้โหเมสซี่เมสซี่โรนลโดอย่าใครจะแตกใครจะแตกสวยขออีกลูกหนึ่งได้เปล่าขออีกลูกหนึ่งได้เปล่าโยนไปเลยเพื่อ
It's Cristiano Ronaldo.
หลุด
Wan-Bissaka tries to stroke it through.
โยนไปเพื่อหลุดไม่ได้ พอแล้วอาจารย์โอ้โหยิงไกล
Fires from distance.
And that is the last effort of the game.
เออไม่เป็นไร เล่นให้จบแบบนี้ไม่เป็นไรครับ
Manchester United, winners of a no contest.
เฮ้ยฟอร์มดีว่ะแมตช์นี้ฟอร์มดี เว้
They just swamped their opponents in superior.
ยดีใจดีใจต้องชมลูกทีมหน่อย 2 นัด100ได้ป่ะ 3,000 นะครับเราชนะมากกว่า3ลูกขึ้นไปนะแบบ 3-0 4-1 อะไรเงี้ยเราก็จะได้แต้มเต็มที่ก็ 3,000 นิดๆนะครับผมสำหรับคนที่มีไอคอนหรือฟีเจอร์ full team นะครับมันก็จะครบไวหน่อยนะครับได้ทองไวหน่อยนะครับเป้าหมายผมก็แค่นั้นแหละครับ นี่เป็นสาเหตุที่ชอบเล่น full team นะครับมันได้ทรสด้วยแล้วก็ได้ทองไวด้วย ขออีกนัดหนึ่งชนะนะครับ บาร์เซโลนา อย่างส่วนใหญ่ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดก็ชนะ2นัดก็ ครบ 5,500 แต้มนะครับก็จะได้ทอง100แค่นั้นแหละครับเป้าหมายช่วงนี้นะเป้าหมายช่วงนี้นะ มา บาร์เซโลนาแบบผสมมา
A football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
ขออีกนัด หนึ่งครับ เอาดีๆเหมือน เมื่อกี้นะ เอาแบบ
They've been talking about this one for a while and they have rolled up to it in fantastic numbers.
เป๊ะๆ เหมือนเมื่อกี้ได้ป่ะเป๊ะๆเหมือนเมื่อกี้ได้ เปล่าดัก ได้แล้วสวย ใจเย็นใจเย็น
You should have seen the
ค่อยๆคุมโซนไว้
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ค่อยๆ ต่อ บอล จังหวะที่ได้เปรียบไว้ครับ อย่าไปเร่งรีบอย่าไปรีบร้อน
It has been bumper to bumper. The traffic has been extraordinary,
นี่แหละหมุนไป ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
but the level of expectation is also very, very high.
เราไม่ได้ยั่วนะเราไม่ได้ยั่วนะแต่เราเอาชัวร์ครับ
And these supporters who
ไป
were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
นั่นแหละ เอ้ย ยาวไปแล้ว ระวังด้วยครับ
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
คือบางทีแบบต่อบอลมาดีๆ ดีๆ
And begin it will,
ต่อบอลมาตั้ง นานดีๆดีๆจ่ายพลาดนิดเดียวจ่ายเสียนิดเดียวนะฮะโดนสวนตุ้มเดียว
any second now. One glance and you know where we are. It is one of the most recognisable arenas for the beautiful game in the world.
เสีย ประตูไปเลย ก็มีบ่อยไป ความสวยงามมันไม่ได้ประตูฮะแต่ความ สวยงามมันก็
And boy, does it add to the occasion.
เป็นที่มาของการได้ประตูแรดฟอร์ดซัดลงนี่โอ้โห
It's
ต้องชมแล้วต้องชม
goal! Manchester United!
กลับบ้านต้องจุ๊บหน้าผากสักทีนึงฮะแรดฟอร์
And there it is, the monkey off his back.
ด แหมชีวิตจริงนี่ <laughs> ยิ่งกว่าละคร <laughs> ใน เกมนี้ยังเก่ง
Finishing doesn't come simpler than that.
เลย เอ้
Bang in front of goal.
ย
Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
เอ้ ยฟอร์มดีต่อเนื่อง ฟอร์มดีต่อเนื่อง
It was both careless and costly from where I'm sitting.
ID นี้ ฟอร์มดีต่อเนื่อง ฟอร์มดีต่อเนื่อง วานบิสซาก้าเฮ้ยได้เปิดไม่ผ่าน
Barcelona didn't expect this, that's for sure.
แม็กควาย
What can they do now?
สักอย่างแม็กควายลูกกลางอากาศได้เก็บเอ้า
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
เปดี้เหรอเปดี้ ยกซ้ายยกขวาเอ้ยอันซูติดบล็อก เวลาก็ใช้ได้เหมือนกันฝั่งโน้น เพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้เราต้องเล่นเต็มที่ครับ อาจจะเล่นลูกสูตรเหรอ
Maldini goes short.
เล่นลูกสั้นใช่ไหม เล่นลูกสั้นใช่ไหมจะ เอามาดินี่ปั่นเหรอ
And here's Maldini.
ดีดเข้าไปโอ้ลูกสูตรแบบนี้เวล่าดักได้ครับแม็กควายเล่นดีต้องชมครับแม็กควายไปแล้วไป แล้ว
And it's Forlan.
ขอสวนกลับ3-4ยังไงแรดฟอร์ดยังไปเอาคืนมาได้ครับไปเลยล็อบโบไม่ใช่ล็อบโบครับล็อบสัน
One through here.
คนละคนกันแล้วล็อบสันกระชากโอ้โหสะดุดกระชากเอ้าประตูคว่ำไปแล้ว
Chance to shoot. This could fall anywhere.
<laughs> เสียบซะเลย ไม่ฟาวด้วยไปเสียบเขา เฮ้ย ระวังโดนสวนกลับด้วย
Batistuta.
สวนมาสวนไปไม่โกงเอ้ยระวังเลวานดอฟสกี้หาบอลไม่เจอสวยสวย โดนแม็กควายใช้วิชาผีบังตาไปครับเลวานดอฟสกี้หาบอลไม่เจอเลย <laughs> บู
Scholes. Manchester United are seeing a lot of the ball and have a 1-0 lead to show for it.
โน่ ม้วน ล็อบสันยัด ฟอรันคืนล็อบสันโอ้โหจังหวะนี้สวยโอ้โห เกือบได้
He's pulled off a fine save. Oh, that's a sparkling save.
ไม่มีอะไรให้ต้องตำหนิเลยครับลูกทีม
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ID นี้วัน นี้นะฮะ มาถึงตรงนี้นะแต่ต้องให้จบเกมก่อนให้จบเกมก่อนไม่ได้
Lenglet is there to heave it away.
ว่ะ เออร์วินบังโอ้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 ระวังด้วยจังหวะแบบนี้ต้องระวังครับอัน
Gets it forward.
ซูไปแล้วระวังเลวานอยู่ไหนมีแม็กควายอยู่
Maguire does well to read it and intercepts.
เฮ้ย เลวานก็เลวานเถอะ <laughs> เรามีวิชาผีบังตาแม็กควายหาบอลไม่เจอ
Wan-Bissaka. Beckham.
วิ่งไปแล้วบูโน่ผมชอบตรงนี้เลยครับผม hole player ม้วนม้วนให้ล็อบสันแตะหลบโอ้ยไม่ฟาวเหรอไม่ฟาวเอาบอลมาแล้วยิงโอ้โหติดบล็อก
Bruno Fernandes.
เจ้าฟรีคิกอ๋อกดดันเตะออกอ้าวบอลไม่ออกด้วยว่ะ
Away from immediate danger.
บอลไม่ออกบอลไม่ออกย้อนกลับมาล็ อบสันแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งโอ้โห
What a ball.
เด็ดขาดตะข่ายแทบขาด เอ้ยโอ้โหนี่
Two to the good. They have breathing space.
แมตช์นี้มีบทบาทเยอะมากไบออนล็อบสันแล้วทำประตูจนได้ครับ
Manchester United are really pouncing on any stray passes in midfield.
เฮ้ยเฮ้ย
We're talking seconds from interception to the back of the net.
ต้องชมลูกทีมต้อง ชมลูกทีม แมตช์นี้ไอดีนี้เล่นดีเอ้ย
It's counter-attacking heaven.
เปดี้แม็กควายมีแม็กควายบังอยู่ <laughs> ไม่ต้องกลัว
Lewandowski! Lewandowski weighed up the options
ไม่ต้องกลัวเลวานครับ แม็กควายบอกน้องๆว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่จัดการเองฮะคนนี้
and picked the wrong one.
ไปนั่นแหละโอ้ยชนเหรอชน
Scholes. Bruno Fernandes.
ขออีกลูกได้เปล่าก่อนจบครึ่งแรก
And it's Forlan.
ฟอรัน 1 2
And he's there to cut it out.
เกรงใจจุดเกรงใจจุดเกรงใจจุดเกรงใจ <laughs> อย่าเกรงใจกันไม่ดีไม่เอาไม่พูด
And they're at it again in double quick time.
<laughs> อย่าหมั่นไส้กันเด้อ เจ้าของไอดี มาเจอก็อย่าหมั่นไส้กันเด้อ <laughs> หยอกหยอกนะ โอ
Well, you've got to say the odds on him missing from
้ยทำอะไรดูดีไปหมดเลยครับแมตช์นี้ไอดีนี้
the whistle for half-time.
มา
As easy as 1, 2, 3.
3-0
This looks well and truly sewn up already, Peter, but please
มาต่อครึ่งหลัง ครับ นี่ฟอร์มแชมป์ นี่นะฝีมือระดับโลกนี่หว่าผมอะ <laughs> คุยหน่อยไปแล้วอีกลูกนึงโอ้แรง
feel free to forget what I've just said if there's a spectacular failure. Manchester United very much in control here.
หยอกเด้อหยอกเด้อ
3 up and cruising.
วันไหนเล่นดีอารมณ์ดีก็ต้องชมลูกทีมเป็นธรรมดานะ
We're already back underway here.
ถึงแม้จะเป็นแค่ลูกทีมในเกมนะครับเฮ้ยบาติส ว่ะบาติสตูตาโอ้โหเข้าซะด้วยโอ้โหนึกถึง
So both teams emerge.
winning เลยบาติสตูตาโอ้โหคลิก9กรอบ9
The purest possible contact.
โอ้ยวอลเล่ลูกเอ้าจะดูหน่อย
What a fabulous strike.
สวยๆกดข้าม
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
ทำไม
It would have taken something really special to keep that out.
ทำเป็นเล่นไปทำ เป็นเล่นไป เราต้องไม่แผ่วเราต้องไม่แผ่วเราต้องไม่ แผ่วฟอลันโอ้โห
So is this the start of a come?
ใจเย็นไปหน่อย ใจเย็นเกินไปไม่ดีนะ
Little doubt, that is a foul.
ไปเสียบเขาอีก จังหวะซ้ำเมื่อกี้ เนี่ย
Referee lenient here.
ไปเสียบ เฉยเลย
I doubt he'll get too many more chances.
เสียบใส่คานฮะ แต่อาจารย์เรียกมาเตือนเฉยๆครับไม่แจกอะไรเรียกมาคุยฮะ เรียกมาคุยเรียกมาคุย
Kahn sends that a long way.
ว่า สารทุกข์สุขดิบนะครับไปไหนมากินข้าวหรือ ยังอะไรแค่นั้นแหละครับ
Pass needed to be better than that, and he knows it.
กรรมการเรียกมาคุย เรื่องทั่วไปครับ <laughs> บ่นอะไร
Doesn't get the pass he's looking for.
ล็อบสันอีกแล้ว วิ่งพลาดเลยครับล็อบสัน hole player นะล็อบสันอะ ไปสโค
Scholes.
ให้
Scholes plays it forward.
บูโน่ให้บอลเข้าทางแรดฟอร์ด เกือบ ประคองไว้ประคองไว้อย่าเข้าพวดอย่าเข้าพวดสโคย้อนโอเคอย่าเข้าพวด
Vieira.
ระวังระวังระวังไม่มีอะไรไม่มีอะไรมีแม็กควายอยู่ไม่ต้องกลัว
It's a promising ball.
นี่ช่วยกันซ้อนช่วยกันได้ดีมาก ทำดีต้องชื่นชมครับทำดีต้องชื่นชมไปแล้วไปแล้ว
Rashford.
รอจังหวะ
Forlan already of course on the score sheet.
แรดฟอร์ด ไป ไม่ได้ เราจะแผ่วเราจะแผ่ว ห่างแค่2ลูกเราจะแผ่วโอ้ยบอลโยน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 ลินเดเลิฟโอ้ยบอลตกว่ะบาติสตูต้า
Cafu drives it forward. Floats it through.
เกือบจะโดนบาติสตูต้าอีกแล้ว
Oh, that was no routine save.
เกือบ
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
บาติส นี่ต้องยืนคู่กับโรนัลโด R9 นะถึงจะสะใจ รวมดาราโลก winning 3 winning 4 มันคืออดีต
Well, the ball's come loose and the chase is on.
แต่วันนี้มันก็เป็นอดีตของพรุ่งนี้เช่นกันนี่คำคมมาอีกแล้วครับ
Beckham.
<laughs> เจอหมุนไปหนึ่งรอบครับล็อบสันพาหมุนอีกหนึ่งรอบ
Need strength, too strong for his opponent.
จะพาทัวร์พาหมุนซะหน่อยอย่าประมาทอย่าประมาทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าพวดไปแล้วเข้าพวดไปแล้วเฮ้ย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 ดีนะเขาวิ่งสวนมาไม่งั้นอาจจะ
Chance
หลุดเลยครับบาติสตูต้า
They're not going to make any further progress now.
บางทีก็ใจร้อน เข้าพวดเข้าพวดกดแช่กดแช่กดลุม อะไรเงี้ย
Needed a better pass there.
อันตรายครับหลุดก็หลุดเลย
Vieira.
ระวังครับนำแค่2ลูกเขายังใจสู้อยู่ครับบาติสให้ลินเดเลิฟ
Lindelof gets into the right position to intercept.
แม็ก ควายก็ แผ่วไปนะแมตช์นี้นะเราอะ <laughs> ดินเดเลิฟทำงานหนักแม็กควายบอกขอขึ้นหน้าบ้างครับไปอยากขึ้นก็ขึ้นมาเลยแม็กควาย
Maguire. Bruno Fernandes tries to get it forward quickly.
ให้ที่ฟอ รัน แม็กควายไม่อยู่ด้วยเหลือดินเดเลิฟ
Played forward.
<laughs> ต้องออกมาแล้วพี่เดต้องออกมาพี่เดต้องออก
Got through to him.
มาเบคแฮมมงชงมา
De Gea gets rid without sophistication.
บูโน่ย้อนคืนเบคแฮม
And it's Beckham.
ให้ที่ล็อบสันเบิ้ลคืนเบคแฮมนี่แหละโอกาสนี้ของพี่เบคแล้วครับนี่นะโอ้โห
Beckham. Back off the post.
จนเสาเหลี่ยมนอกอีก ยังยิงไกลไม่ได้ครับเบคแฮม
Beckham to the world of disbelief here.
ได้เวลา ครับ super sub แอนดี้โคลงมา เอา ไลน์กิกส์ลงหน่อยเปิดได้มาไม่ค่อยได้ใช้นะ เอาลงซะหน่อย อ่ะเฟสเฟ่
For changes on both sides, actually.
5 นาทีสุดท้ายครับจะได้บอลหรือเปล่าไม่รู้จะโดนบอลหรือเปล่าไม่รู้ครับตัวสำรองเรา
Triol.
แต่นำ2ลูกนี่ ประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้แต่ก็ยัง
Cafu does have an assist to his name.
พอใจฟอร์มการเล่นแมตช์นี้2แมตช์นี้แหละไม่ใช่แมตช์นี้2แมตช์นี้นะรอบ นี้นะ
That had to be more accurate.
ดักได้ เออร์วินไปแม็กควาย
Maguire.
ยังนิ่งอยู่เรายังนิ่งอยู่เรายังนิ่งอยู่เฟสเฟ่เฟสเฟ่ไปโดนบอลซะหน่อยเฟสเฟ่เพิ่ง
2 minutes to be added on.
ลงมา กิ๊กเอาละโดนบอลครบแล้วเหลือเอ็ดดี้โค เอ็ดดี้โคโดนบอลไหมวะ
Romario.
เหมือนจะยัง อย่าเข้าพวดนะอย่าเข้าพวดนะ
That is that.
เฮ้
Manchester United away with the win.
พอใจฟอร์มลูกทีมเหลือเกินวัน นี้
Job really well done in all. Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you.
แต่น่าจะ ได้มากกว่านี้นะ 3-1 โอ้จบที่2แมตช์ครับ ID นี้ พอใจฟอร์มลูกทีมมากๆครับเล่นดีก็มีความสุขเล่นไม่ดีก็มีหัวอุ่นๆนิดนึงนะฮะเป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> 100 ทอง2นัดพอนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ ID นี้นะฮะเดี๋ยวกลับบ้านต้องเลี้ยงหมูกระทะซะหน่อยสำหรับลูกทีม ID นี้ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour.